สบายดีทุกคนในเมื่อเนี่ยเรามีผ่านปาน,นินสองตอนเนาะเสียก้อยป่าลาดป่าสูเบิงสูก,กินเนาะพี่น้องเนาะโอเควันนี้เราไปเก็บพักกันก่อนเนะาะพักที่สีใส่ซีมาละประกอบปูงกับหาก้อยป่าเฮาเนาะไปไปเก็บพักกันเลยเามาเก็บพักสรีศใส่ก้อยป่าบเบนเนาะเราจมาเก็บแักทุ่วมันทั่วกระปิ่นเนาะ หน่วยนี่มันหน่วยทำอิฐจู่เจ้าคนแฮววมันรีบคอยสิปลาไปเห็นแนวเลยปีหน้าเขาจังบริสุทธ์เนาะคอยนี่มาทันได้เด็ดลนก่อนละหน่วยหนึ่งหน่วยเดียรโอ้หมักยาวๆแล้วจูเจ้าเอ้หมักถั่วดึงบ่ถือหลักขาดบ่ซ้ำซ้เห็นบ่เอหน่วยเดียร์กหน่วยนี้เนาะ เงาได้เงาไปหมอชูเจ้าเฮ้เอาหน่วยได้ยี่บัดน,นี่บังเด้อหน่วยนี่บก่บกหน่วยนี่คือพออ่อนเราเห็ดแนวะนะซะเนาะไป,ปใส่ลาบป่าใส่ลายลายลูกม้ากับโบมากลูกสาวโบมากใส่าลายพอแล้วบอกชูเจ้า,าเล่นเฮายังบทสุกโอเค มาเล่นมาเล่นมาเล่บแกใไหญเนี่ได้บักถัวมันนี้เขาก็เสียวนเอาพักบัวเนาะมึงได้พักบัวนี่ตัดเอาบอกจู่เจ้าเนียดเราสักเดียดเราเลยซะใบมันขาวเนาะ เด็ดผิดทางบอกเอาเบื้องนี้มาเนี่ยเน,นี่ยหอมลาบหอมลาบใดขั้ขนเฮาอ่นเด็ดนี่มันมักม,ม,มือดำมเลยจูเจ้าเออที่เด็ดเอาเลยหนึ่งสักห้อหน่อยหนิจูเจ้าเล้เาาย อันนะ้นเอาเล็บมือเด็ดละมันนั่นมือดำอันนี้เอาซะดึงเอาเอาไปใส่ลาป่าตุงซันนารีงามงาม,งามยังบ่ได้มีอย่างกินกรับพักนอกเอาพักของเ้าท้องแค่น่อยไาข้าวท้อง าท้องอันนี้น่ะเด็ดถึออยู่หมดแล้ยนี่หนอกนะมันนี่เนะาะหนอกก็เกบเด็ดเอาแต่ใบมันเลยได้ขวดบ่อเอาอันนั้นการใจสีรดเด็ดเายอยาแต่ใบใหญ่ๆมันรถ ลาบเนาะลาบป่าก้อยป่าปักบม่งกะขัวได้ละชูเจ้าเว้ยขัวหลายเทื่อนแล้วได้ลานก็ได้ยวกดีมากก็ได้อืไปเก็มบักมากลากเติมเนาะเท่ากันเรื่องนี้ เอาบางมันละมันนี่สล,ลัดกอเดี๋ยวแกหมืนเจุเจ้านะเอานี้ซะเอาเบียด พอ,พอแค้วจังน่อยเนอะก้นสามีบอกให้ลกตั้งๆต่างเด็ดสะเด็ดซ้ายไปเลยค่อยนี่โอ้ยห้อนแหง้งเดี๋ยวแล้อปลามาอีกกันนึงกันแผาวมังมาราเนาะจุเจ้าเนาะบันนี้เนาะมังมาราบแก่แล้วค่อยสีหมดไปนี่แหละ ข้าปลานี่แหละเพราะว่ามันทั้งหลังมันนั่นบ่ได้เด้เป็นตะนางอะนะนะโอ้ยใหญ่ายเะมืงมาลาคอยกันเลยเห็นไหมหน่วยนี่น่วยแบบใหญ่เอ้ยมาหนึ่งหน่วยหน่วยได้อีกโอ้ยผุ้น่ะหน่วยที่สองอะนี่นะ n g ามันหักทำสนอมาเน่ากะสีซอยอ่ะซอยป่านะแบบนี้เนาะเดี๋ยวซอยป่าแล้วละพี่น้องซอยป่าแล้วลาแบบเนาสีขั้นหมักหนาวขั้นหมักหนาวแล้วเขากระเซียนคนเลยเนาะมันได้อันนี้มันเครื่องประกอบของเพิ่นหมักทั่วหอมลาบหอมเบียดคาผักแพลวหมักเพบ ขี้โหดก็เท่านั้นแหลนะเนาะบางบัวบางบัวนะ้ำบางบัวใบก็เพลงนั่งเอกขนอันนี้เดี๋ยวเด้อวันนี้สี่ขั้นนั่นขั้นขั้นป่าใส่มะนาวกันแับนี้สองเปียงหนึ่งก็เหลือเฟือเนะ่อแล้วแหละเนาะจูเจ้าขัาน้นเสนะ่เนาะจูเจ้าโอเค หน้าเมอรายเลยหนาวนะเหมือนง่ายนี่หน้าเมาาื่อ้ยหยุดก่อนใสครบ่ทำที่สมโทษโอเคเขากับปั้นหน้ามันน้องมันดีจู้จ้าว่าเรากับปั้นหน้ามัน หน,น้า,าน้ำแล้วเข่าหน้ามันไปออกอืมไม่นี่ขันบอบปั้นเข่ามาใส่สามนีเห้งบ่ถึงอือน้ามินจบอ,อกมาเบิดนะน,นะน้าป่า,าล่าเพื่อกินหน่อยเลยเนกะน่ายะมี ไม่ยินเยเดอร์โอเคยินไ่มมือแรงต่อทุ่เจ้าต่อหน้ามึงไป่ออกเดี๋ยวไปนอ้องอ้อนี่ก็บอได้ง่ายหนกยัดขเข้าไปโคเวฟโลดนาทีหนึ่งมันกระซุกนะวันนี้เอากระสีมากคนลาบนะ้จุดเจ้าคนลามอันนี้ ขี้หูดพเพชรเนี่ยมันนี่กับจี๊ดใสน้ำป่าแ่งนัวใส่ฝาตามเคยนัวหลายครับแต่ปันนี้กานนัว เบ็ดปนติมนเนาควรมันเหมืนเนี้ยน้ำป่าที่บ้านเขาไปอ้อนนะเขาก็บมบเบ็ดเป็นเจลใส่อหนาบางน,ะนาวใส้เบคิวหูใส่บักเพ็ดปนมากินกับเนาะม,นนมนนอือนนั้นแต่วันนี้เขาใส่อันนี้ใส่บักทั่วเหมืนนี่นะ่ะ ทัวแล้วก็ใส่อเขา้าขวาลงไปคนมันมบบน,นี้ส้มนิก่ก็พอละเรายังมีแจวมันอยู่ด้ น้มับเนี้อยู่เจ้าเอ้ยหอมลาบพะมัวใส่ลงไปผักแพวใส่ลงไปตัวนี้ไว้ใส่แจวเนี่ยไว้ใส่แจวน้อยนึงตัวนี้เผ็ดเห็นบ่าจุ่เจ้า ก้อยป่าพี่นอกเกินว่าก้อยหน่อยนี่เน,ะนาะแซบมัเย็ีเีมืงเดอ้อสูตรนี่นะอืแซบก้อยป่าใส่จานกันนะกลายเป็นแก้ววะนี่น่ะนี่ยกระ่ายานละป่า นี่ใส่บักพิดปน,นมันก็เลยเป็นแจ้ววันนี้เรียบร้อยอนี่แจ้วมันอันนี้ก็<อ>ใส่จานเลยเนาะใส่จานพักเขานี่แหละ พี่น้องมาเดอ้อมากินน้ำกันแแบ่บๆอันนี้มันนั่นเจลมันในตัวเจ้าอาหารเ่ากันแล้วแล้วมาเดอ้อมากินน้ำกันค่อยผาอันนี้เจลมันเนาะแับพักสดเฮามีเมื่อสุยางมีหมากมาละมากเขือนี้มันซื่อเหลาหมากทั่วกันนั่นเนี่ยพักจากสวนเฮาเมอือในตัวเจ้า เออมาแจกเงน,นโบแมนเห็นปะพักสดๆอันนี้พักนอกนอกอันนี้นะมาเด้อมากินน้ำกันสลัดกับจากสวนเข่าฮน้อนๆเห็นปะตัวนี้มันไข่คเค็มไข่เค็มเอ็ดเองตัวมันแหล่แร่เลยไหมน,น,นั่นนั่นคุณสามีเพิน่นใส่้อะนน้ำพะโล่พิ่นลองเย็ดไข่เค็มใส่เป็นแบบรสน้ำพะโล่ว่ามันสิเป็นเังไใดวะจ๊ะอันนี้นทอดไก่เหลูกอันนี้นะ กินเหลือเพลินเือม,มาวางสื่อๆหรอกมาม้ๆก,กินน้ำกันเขาห้อนห่อนโอเคขอตัวไปกินก่อนเนดะ้อบ๊ายบายสบายดี